ข่อยเป็นเมียเดี๋ยว
โอ้ยจะสับสนกันละเขา อันนี้ข่อยเป็นผู้หญิง
เจ้าเนี่ยจุดเหลี่ยมเลย
เออ
เป็นยังกันฟ้าผ้าเลย
เอาเห็นซุ่มหมอลำพระเอกเขาใส่ข่อยก็ได้อยากลองใส่เบิ้งแต่ได้รอดี
เนี่ยข่อยเป็นผัวป่ะนี่
อุ้ย คือจะเป็นผัวข่อย
เออเจ้าเป็นเมีย
อืม
เออ
โอ้ข่อยก็ว่าข่อยเป็นเมียเนาะ
ไอ้เอ้ย
เอาล่ำใส่กันไปดิ
พ่อจะเดี๋ยวเห็นหน้าพ่ออยากเอาหำมาต้มปนแต่เนาะอาย
ห่วยหวานแล้ว
ต้มน้ำสองน้ำเพื่อสิเปียเอเล่เลียลึกดีแท้อายเอ้ย
น้องเอ้ย
จ้า
ขันมันน้องไอ้เจ้าตายเป็นปลาบูเวลา
ห่วยไม่ใส่เป็นปลาบูจะละอาย
ไอ้ที่ผู้น้ำนอนในสวบกินนางเอ้ย
ไม่บอกเป็นตานายเนาะ สืบสวนเอาคือห้ามหันบอกอาย
แม่นแล้วนางเอ้ย
มาเทียสวบถึงเม็ดแบบพริกสิว่าค่าเขียวหอยตีเท้า
เอาที่เจ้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 าไอ้เอ้ยมัน
เออ
ให้มันไอ้ให้น้อง
อายเอ้ยดูสู
น้ำแก้ว น้ำแก้ว เมื่อตาจะน้ำแก้ว
อายเอ้ย
ไปเลย
ถ้าเป็นเจ้าฮักน้องผัวหยิกเมียแซวผัวจับแก้วให้เมียหยิบใส่ตาเด้ออายเด้อ
เนี่ยก็
หลานนางเอ้ย
เป็นยังไงอาย
ขันมันน้องไอ้เจ้าตายเป็นงัวแม่ละ
ไม่เป็นไปให้เป็นงัวบัดนี้
ไอ้เป็นผู้เลี้ยงเจ้าสี่ได้แม่งัวทำไม
ว้ายมาเขียวสีถอยอยู่เบิดมือเบิดคำตีเท้า เอาละแม่
หยังเอาส่วนกันเขาบอลตัว
ไปเท้าเฮาบัดนี้
มาเดี๋ยวเวลาจวด
เต้ยพร้อมเต้ยพร้อม
ตามองตาพาอุลาไว้บัด เอาละสั้นนี่แหละ
สวดสวดท่านผู้ชม